สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทานข้าวกลางวันกันหรือยังคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุก user เลยที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ทานข้าวค่ะ ข้าวมันไก่นะคะ นี่ <laughs> แบ่งกับแม่คนละครึ่งกล่อง <laughs> สวัสดีค่ะ ทานข้าวมันไก่นะคะ อุ้ยลูกกระเด็น อุ้ย โป๊กกระเด้งโป๊กกระเด้ง อุ้ยกล้องโป๊กกระเด้ง <laughs> เอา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  อ่าสวัสดีค่ะ กล้องหล่น <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้นะจ๊ะ กินข้าวจ้าข้าวมันไก่ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ มีผักต้ม <laughs> กะหล่ำปลีต้ม นี่หนึ่งหัวเนี่ย หัวหนึ่งสามสิบบาท <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ทานข้าวค่ะ อุ้ยขอบคุณมากค่ะ กิตยารักพ่อแม่ <laughs> ขอบคุณค่ะ ทานข้าวกลางวันนะคะ มีน้ำซุปด้วยนะ นี่นี่น้ำซุป เอ้ยน้ำซุป น้ำซุป เอ้ยอยู่ในนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ ทานข้าวก่อนนะ แล้วค่อยฟังเพลง <laughs> ทานข้าวก่อนนะ แล้วค่อยฟังเพลง <laughs> สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจเข้าใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวมันไก่แบ่งกับแม่คนละครึ่ง ซื้อมาสองกล่องเมื่อเช้า เดี๋ยวให้ดูนะ ใส่แบบแน่นๆเลย โอ้ เห็นไหม น่ากินไหม เด้ง <laughs> เต็มๆเลย อันนี้มื้อเย็น <laughs> มื้อเย็นแบ่งกับแม่คนละครึ่งกล่อง